ในปีงบประมาณ 2566 ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 19 ได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานเพื่อบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม เกื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพกับชีวิตคนทำงาน โดยมีการมอบนโยบาย แต่งตั้งคณะทำงานการตรวจประเมินหน่วยงานในโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน พร้อมแจ้งให้บุคลากรทุกคนทราบและร่วมกันดำเนินกิจกรรม ภายใต้หลักเกณฑ์สะอาดปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย ในปีงบประมาณ 2567 ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 19 ยังคงดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานอย่างต่อเนื่อง มีการมอบนโยบายพร้อมทั้งแต่งตั้งคณะทำงาน มีการตรวจประเมินหน่วยงาน 2 รอบรอบที่ 1 เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2567 และรอบที่ 2 เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2567 มีการซักซ้อมการใช้ถังดับเพลิง ทดสอบการใช้ถังดับเพลิงได้อย่างถูกวิธี การซักซ้อมแผนอพยพหนีไฟ ไม่ตื่นตระหนกเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ จัดกิจกรรมตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับบุคลากร ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม ส่งเสริมการใช้เศษใบไม้มาทำปุ๋ย เพื่อใช้ในการจัดทำแปลงผักสวนครัว ทำถังขยะเปียกเพื่อทิ้งเศษอาหาร เป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนและช่วยบำรุงดิน กิจกรรมเรียนรู้การแปรรูปและถนอมอาหาร กิจกรรมอวยพรวันเกิดให้กับบุคลากร ในวันประชุมประจำเดือน กิจกรรมสืบสานประเพณีและวัฒนธรรม เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน ความสุขจากการเป็นผู้ให้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่บุคลากรของศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 19 ดำเนินการ โดยร่วมกับขบวนการสหกรณ์และเพื่อนๆจัดโครงการส่งความรักจากพี่สู่น้อง บริจาคสิ่งของมอบของขวัญ เลี้ยงอาหารกลางวันให้กับนักเรียนของโรงเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่ เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานปี 2567 จากการดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้บุคลากรของศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 19 มีความสุขกับชีวิตมากขึ้น เนื่องจากการทำงานหนักอย่างต่อเนื่องอาจสร้างผลกระทบในหลายๆ ด้าน บุคลากรมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตดีขึ้น มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่มีคุณภาพมากขึ้น เกิดความสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว